สตาร์ทไม่ติดครับ ไฟไม่โชว์
ยางออก ติด พลิกออกได้มันติดตรงนี้เลยไม่ใช่ว่าตรงลงถังมันตายเลย ตอนนี้ออก อะไรมาเก็บถังกัน ไม่ใช่ถอดมาน้ำมันหมดป่ะ
ต้องแอบถ่ายหน่อยไม่ให้เขาเห็น
เออ แอร์ถอดมาน้ำมันหมดป่ะ เหมือนตัวนี้เจก็มีอยู่เหรอ เกเสียเหรอ
อะไร
เออลองดู
เอาเกมมันไม่ขึ้นบ่
มันก็ขึ้นอยู่
ไม่ใช่น้ำมันหมดเหรอรถ มันเหลือครึ่งถังอะผมว่า โอ้บีบเอาบีบเอาเห็นจะเป็นช่างไฟเนาะ
เกิดไง
จริงซาส่งไปฝึกงานงานติดแล้วน่าจะเก่งนะ นะทุกคน
ตัวแชร์ตัวแบนนี่จะดอน ตัวดอม ตัวแบนนี่
เอาควงแบนด้วยทุกคน โม่ปลื้มมันมือกี่ดิ
อ๋อนี่ตัวหม้อเหรอ
อ๋อ อีกอย่างเดี๋ยวเพลงโชว์นี่สแกนเลย
มันไม่เกี่ยวเรื่องโชว์ไม่เกี่ยว
โอ้ยสแกนมาโยมสแกนแอมันโยม
จะเดินนี้ ยากเลย นี่จะสูงลงถังก่อนไป เห็นไหมเน่าจริงด้วย ยางแตกเลยเดี๋ยวจะออกไงวะ
เจียงกี่ตอนกี่เธอกิมนี่วะตอนกี่ตะถึงไง
นี่ยางแตกเลย
ไปแปลงโยอ่อน
เนี่ยยางขาดเนี่ยยางติ๊กขาด
นี่ได้ เมียนเลย โอ้สายรัดนี่ยัง น่าจะเปลี่ยนกับชุดโมกระจอกเออ
ออกไงวะ ออกไงดีวะ นี่ไงเน่าหมดเลยนี่แก๊สโซฮอล์แล้วมัน
ใจ
แก๊สโซฮอล์แล้วมันจะไอ้นั่น
ตัวอ้วนเอาเบาะออกก่อนเนี่ย ไว้ทำไมเอาเบาะเกะกะ
วางลอยๆไว้เลยก็
นะค่อยนะมือของจอยูทูบนี่เหรอ
นี่ไง หาย โอ้จะตัดไหม โอ้ยมันก็
เนื้อทางมือของลือนี่เนี่ยสายมือเนี่ย
เรียก เจียวอ่ะ
เนี่ย เออท่อน้ำมันเขาไหนดูท่อน้ำมันดิ
นี่เราลุยมอทาแค่นี้ ติ๊กจะไม่มีแรงอะไรถ้าไม่เปลี่ยน
เออมือกี่รัดมันตู้นึง ต้องหาหนุ่ยเส้นนี้หน่อยลื่นนู่น ตัวเอาเครื่องแบนมาหน่อยถอดไม่ออก เออมาได้เติร์นี่ใช่ไหมเตอ
เอามันวางไว้อยู่
เอานี่ออกไปเอาบ่ออก
เอาเครื่องแบนมาเลย
เครื่องแบนสีน้ำเงินเนี่ย
ทำมาง่าย
สี เบอร์ 7ก็ได้
เบอร์ 7เลย
โอ้เขาก็ทำมาอย่างนี้แล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนนะดูนะโหรัดโอ้โหสายรัดเขา กี่ตัวนะ นุกสเลเวียนุนู่น
นี่ตัวคุมแรงดัน
แรงดันเวียนเนาะ
และกระเรด
อันนี้ไม่กี่ต่อซิงเนี่ยไม่ใช่มีสายต่อไม่ต่อดิ
ไม่ต่อหรอกเวลาระบายออกจะระบายออกถังเลย
เดี๋ยวเคยอยู่อันนี้ ไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เหรอตัว
แบนไปเอาอะไรมันนี่มาคัน
ตรงแบนเบอร์ 7บ่
ติ๊กไม่เสียหรอกนี่เน่า
นะ
เนี่ย ก็เดี๋ยวลุยมัดเลยมันไม่คุมแรงดันไม่อยู่
อันนี้มันอยู่ตรงนี้วะเนี่ยผมนึกว่าอยู่ข้างหน้าเอ้ยอยู่ในถังใหญ่
อยู่นี่
เออเนี่ย
มันบวมเงี้ยเหรอ
ผมนึกว่าอยู่ข้างนู้น
นี่แหละมันทำให้ติ๊กไม่มีกำลังนี่ไปเปลี่ยนชุดเนี่ยหายแล้วเนี่ยไหมมันเน่าหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยสองชุดเนี่ยนี่ตัวเล็กก็เลยมันคุมไม่ได้เห็นไหมมันแตกหมด
แตกว่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยไม่นี่เวลา ดันมาเนี่ยมันจะพองไปเปลี่ยนท่อยางนี่ก็จบแล้ว
โอ้ตาย
เปลี่ยนดูก่อนแล้วค่อยจะเปลี่ยนติ๊กหรือไม่ก็เปลี่ยนรถใหม่เท่านี้
โอ้
เออรู้นี่ถ้าไม่ใช้ปัญญาวิเคราะห์ไม่ได้นะเนี่ย
โอ้
เลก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  แตกอ่ะ
มันมาไม่พอไม่คุมไม่อยู่
พอ
โอ้ยังเอาไปข้างนอกเอายกมาข้างนอกยกมาเลย ยกมาบนโต๊ะ แรงดันน้ำมันไม่พอ
วันตรงกับติ๊ก
ไม่พอช่างมาเช็คตรงนี้ครับเช็คไอ้แรงดันมันนะ ใช้ได้ไหมแค่นั้นเองครับ